เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับวันนี้มาสู่กับ LINE Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้มาสู่กับอีเวนต์ประจำสัปดาห์นะผมเป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับก็อีเวนต์จี้เครื่องรางประจำวันนี้มีชื่อว่าโดรนนินจานะครับผมก็ถือว่าเป็นจี้ meta ของเซิร์ฟเกาหลีนะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็นจี้ meta ของเซิร์ฟไทยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าจี้ตัวนี้ถือว่ามีความสามารถพิเศษที่ถือว่าโกงพอตัวเลยว่าได้นะครับผมโอเคเราจะมาดูกันนะผมว่าความสามารถพิเศษของที่โดรนนินจาคืออะไรนะครับผมโดยความสามารถพิเศษตรงนี้มันนำเอารองเท้านินจากับโดรนอ่ะคือแค่มาแบบมารวมกันเฉยๆเลยว่าได้นะผมแต่แค่ว่า มันจะมีการแบบเปลี่ยน skill นิดหน่อยนะครับผมก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark นะผม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark เพิ่มแต่เปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าเยอะมากก็คือบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลนะครับแล้วก็เมื่อก่อสร้าง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ของฉันก็แน่นอนว่าเหมือนแบบเป็นการย้ายเนาะถ้าเกิดเราสร้างสำเร็จก็คือย้ายไปเลยคือจี้ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับ มันเล่นได้สองสายนะแต่แนะนำว่าถ้าคุณจะเล่นโดรนนินจาก็เป็นสาย victory ละกันนะครับผมเพราะว่าจี้ตัวนี้มันต้องแบบมันมันต้องมีการ combo หลายอย่างเหมือนกันนะครับผมก็คือกล้อง combo dimension combo รองเท้าอะไรต่างๆมากมายเลยว่าได้นะครับผม โอเคส่วนวิธีการหานะผมให้คุณนะผมทำการสะสมนะครับผมอ่า ขวดไวน์นะผมน่าจะเป็นไวน์โดรนนะผมสามใบด้วยกันแล้วก็สะสมชุดตะกร้าปิกนิกนะผมเซตปิกนิกโดรนสองชุดด้วยกันนะครับผมเพื่อแลกเป็นไอเทมโดรนคือรองเท้าโดรนนะครับผมสะสมรองเท้าโดรนหนึ่งชิ้นเพื่อแลกเป็นจี้สุ่มท็อปนะครับผมสะสมสะสมรองเท้าโดรนสี่คู่ด้วยกันเพื่อแลกเป็นโดรนนินจาหรือเป็นรองเท้าแลนด์มาร์คเลยว่าได้นะครับโอเคส่วนรางวัลพิเศษนะตรงนี้ก็คือแค่คุณต้องเติม skin อะเออซื้อ skin เพื่อแลกแสงเนาะสำหรับใครที่มีเอ่อซูเปอร์อยู่แล้วก็ แนะนำว่าอ่าคุณจะลองเติมหน่อยก็ได้นะเออเผื่อได้แสงของดีเลยว่าได้นะครับผมต่อมานะครับผมสิบปีลายเกตริดนะครับผมก็แนะนำว่าเขาแจกอนูบิสเนาะเป็นเทพแห่งความตายก็ เออทรงเหมือนเมื่อเอามาจากเอ่อลายลายลายเรนเจอร์เนาะเออ เป็นคุกกี้แบบลายเรนเจอร์เนาะคือผมจำทรงได้อยู่ไงเออเคยเล่นลายเรนเจอร์อยู่ก็เลยจำทรงได้ว่าเออมันเป็นลายเรนเจอร์เปล่านะครับผมคือมีแววว่าน่าจะกลับไปเล่นลายเรนเจอร์เนาะแต่ว่าเออน่าจะอีกนานอะกว่าจะได้เล่นนะครับผมโอเคแล้วก็เรามาดูนะผมลายเรนเจอร์อนุบิสนะผมให้คุณนะผมสะสมลายเรนเจอร์นะผมสี่ใบด้วยกันแล้วก็สะสมการ์ดแต่ละ week นะผมหนึ่ง สอง สามคืออย่างละห้าใบเพื่อแลกเป็นเรนเจอร์อนุบิสคือตัวนี้ผมว่า มันจะออกทรงแบบว่าเล่นยากอยู่นะ เออสำหรับผมอะมันออกทรงเล่นยากอยู่แต่ว่าทำไม่ได้นะ ถ้าเกิดคุณทำทุกวันมันเป็นการ์ดฟรี ก็ถือว่าเป็นการ์ดใบหนึ่งที่ถือว่าโอเคเลยว่าได้นะครับผม อ่าฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครสนใจที่ทำจี้ก็ลองทำดูแล้วกันนะครับผม ส่วนแสงก็มีแววว่าจะ น่าจะลองซื้ออะผมมีแววว่าจะซื้อแสงตัดแสงออฟฟื้นฟูนางฟ้า เพราะว่าอ่าเปอร์เซ็นต์ในการฟื้นฟูมันเยอะมาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะลองเสี่ยงดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็แสงป้องกันไอ้นี่ป้องกัน เอฟเฟกต์อันตราย อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวต้องดูกันว่าผมจะซื้อตอนไหนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะโอเค ซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub กันไปได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปไอคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปของ Evo Bennett นะครับผมแต่ Evo Bennett ผมทำไปแล้วอ่าแต่ยังไม่ลงน่าจะลงวันพรุ่งนี้นะครับน่าจะลงวันพรุ่งนี้ อ่าโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย